พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงห่วงใยปัญหาการจราจรในกรุงเทพมหานคร และได้พระราชทานแนวพระราชดำริตลอดจนวิธีการแก้ไขปัญหาที่ได้ผลสำเร็จมาแล้วอย่างต่อเนื่อง ดังเช่นโครงการเส้นทางจตุรทิศตะวันตก และเส้นทางจตุรทิศตะวันออก พระองค์ทรงวางแผนอย่างเป็นระบบ โดยใช้ทั้งข้อมูล หลักทฤษฎี หลักวิศวกรรม ที่สัมพันธ์กับปัจจัยอื่น ๆ ด้วยการแบ่งออกเป็นโครงการย่อย แล้วนำมาเชื่อมโยงการจราจรฝั่งตะวันตก และการจราจรฝั่งตะวันออกของเมืองเข้าด้วยกัน โดยเส้นทางจตุรทิศตะวันตก มีที่มาจากแนวพระราชดำริการแก้ไขปัญหาการจราจรคับคั่งในย่านฝั่งธนบุรี บริเวณแยกอรุณอมรินทร์และแยกบรมราชชนนี โดยทรงให้สร้างทางยกระดับถนนสองชั้น เป็นถนนคู่ขนานลอยฟ้าขนานในทางดิ่งแบบ 3 มิติบนถนนบรมราชชนนี ถนนยกระดับสายนี้จึงให้ชื่อว่า ทางคู่ขนานลอยฟ้า ถนนบรมราชชนนี ในส่วนของเส้นทางจตุรทิศตะวันออก เป็นการต่อเชื่อมถนนจตุรทิศตะวันตกจากสะพานพระราม 8 เข้าสู่ถนนราชดำเนินนอก ไปจนถึงถนนศรีอยุธยา ถนนเลียบบึงมักกะสัน ปลายทางอยู่ที่ถนนพระราม 9 ซึ่งพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแนวพระราชดำริในการสร้างถนนสายรอง หรือทางลัด เชื่อมระหว่างถนนพระราม 9 กับถนนสายหลักเส้นอื่น ๆ เพื่อเติมเต็มเส้นทาง ทั้งถนนคู่ขนานชั่วคราว ขนานกับแนวถนนพระราม 9 หรือที่ทรงเรียกว่า ถนนคู่ขนานย้อนเกล็ด ช่วงจากซอยอโศกถึงซอยศูนย์วิจัย โครงการพระราชดำริเพื่อแก้ปัญหาจราจร นับว่าเป็นการบูรณาการจากหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ที่กรุงเทพมหานคร น้อมนำมาเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาจราจรอื่น ๆ อีกหลายโครงการ
ยังงดงาม